อย่าไปหัวคอยแล้วบ่สวง
เออ
เนาะ
เอาเห็นเมิดบ่โน
เอาเห็นมันทุกคนหุ่นหุ่นรอบรอบรอบหุ่นรอบ
โอเคโอเคอ้าวมื้อนี้ยายเพ็ญมาทำบุญ
เออ
บ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อหมู่บ้าน
มีเมียเมีย
บ้านสวนกล้วย
คนไม่ต้องใคร
เพิ่นเฮ็ดบุญจังสี่สุปีสุปีล่ะพี่น้อง เดือนพฤษภา
เออแล้วยังมอใบใหญ่ๆจาน
วันที่เก้า
วันที่เก้าพฤษภา
ไม่ไม่ยายนุชเนี่ย
ไอ้ตำตำตำ
นี่เอาไว้ที่ละเออล้านเอาไว้สั่น
กับข้าวเพิ่นหลายหลายเด้อ
เบิดละได้แม่ตอนนี้ ใส่ตัง เบิดแล้ว
มาเบิดบ้านเลยพี่น้อง ถึงคนหลายบ่
เนี่ยนะเอา ไปโหลด
ใช่คนหลายหลายคนกำลังมา นี่เพิ่นกำลังแต่งผ้าขาว
เสือมันเนี่ย
กับข้าวหลายหลาย ตักบาตรบาทตักบาตรบาทเฮ็ดจังซี่ซุปีล่ะ
เฮ้ยกองน้ำอยู่ไสเฮ้ย
มีหยังสันเจ้าเข้ากล้องอยู่บ่ข้อยเฮ็ด YouTube เด้อ
หาย
เข้าบ่ ห้อยก็เฮ็ดตัว
เอาโลดเอาโลด
เออโอเคคันเจ้าสิเข้าข้อยสิเอาเข้าเข้า ถ้าเจ้าบ่เข้าข้อยบ่เอาเด้ ข้อย YouTube เด้นี่ เอ้าก็สิเป็นหยังเจ้าก็เบิ่งข้อยเจ้าก็สิเห็นตัว <laughs> โอ้ยเสียงดัง คนหัวดังคนหัวดัง โอเคโอเค โอ้ยกับข้าวเพิ่น หลายแฮงพี่น้อง ตักบาตรบ้าน
ไข่มดแดงโถมันไปเอามานะไปหามาใส่ภูเขาไว้
ของแท้
เก็บมาใส่ในตู้มันนั่น
ใส่ อู้เบิ่งของหวานเพิ่น
ทายบ่ใช่
ค่ะเบิ่งของหวานเนาะพี่น้อง
มันจะแสบเนาะ
ตาแซ่บตาแซ่บ
ไข่มดแดง
ตักบาตรบ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ยายเพ็ญมาตักบาตรอุ้ยผุนไข่มดแดง
ไข่มดแดงมี
เออของแท้เลยของแท้เลย
แต่ของบ้าน
นี่เด็ดมากที่สุดคือแจ่วกับผักนะคะเออ
หมอแจ้หมอ
โอเค
บ้านสวนกล้วยบ่
บ้านสวนกล้วยตักบาตรบ้านจังสี่ซุปี้แล้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ดจังสี่ซุปี้ซุปี้
พี่น้อง
แบบหลายเลยเด้นี่ฟังนี่ก็มี
ทางนี้เมียงซ่อนเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
อันนี้น้ำจีนนะคะเด้อ
โอ้ยคุณแม่ป้าข่อยแล้วจับขนมจีนได้นี่ มีเบิดสุอยางมีเบิดสุอยางมื้อนี้ ทำบุญบ้านมาเบิดบ้านเลยบ้านอื่นก็มาเด้บ่ได้ว่าแต่บ้านข่อยเด้ บ้านอื่นก็มาพร้อม
ไปไปเสริมไปโลด
มาหลายคนคนแบบหลายเลยเด้พี่น้องคนเต็มศาลาเลย เดี๋ยวขอยสิไปขอไปศาลาให้เบิ่ง
ถ่ายรูปไปไปขอผู้บ่าว
บ่ได้บ่ได้ โอ้ยนี่ต้นเงินเพิ่น
คงจะได้เวลาประกอบพิธีทางศาสนา
จุดค่ะ
พวกเขาเขามาตั้งในศาลาเด้อเด้อ เอาเขามาบอกเขามาที่ศาลา ประกอบพิธีทางศาสนา
ฮะ
นั่งอยู่จักนาทีนะจักนาทีนะ อยู่จักนาที
สี่
สาม
ตาผู้สาว เดี๋ยวว่าเราผู้สาวไหมเราผู้สาวได้นี่
เห็นพระเว้ย เห็นพระเลยนะ เห็นพระเลยนะ โอ้ได้ท่าบ่ ข้างในข้างในคนเป็นหลาย
พี่น้องเฮาพนมมือเด้อ ไป ไปโลกคนจุดธูปเทียนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพี่น้องเฮาทุกคนพนมมือขึ้น
<laughs>
พี่น้องเราทุกคน